ค็อกคาเทลปล่อยบินครั้งแรก ไป คนละทางเลย ปังอย่าไล่ลูก มา ลงไม่เป็นลงไม่เป็น ตัวหนึ่งบินมาเกาะแล้วอีกตัวหนึ่งลงไม่เป็นดูปังดูปังดูปัง ปล่อยบินครั้งที่สองไป ลงละตัวนี้ลงละ <laughs> มาแล้วมาแล้วมาทางนี้ทางนี้ ลงไม่เป็นครับอันนี้คือลักษณะการของ นกเพิ่งบินข้างนอกครั้งแรกครั้งที่สองครั้งที่สามนะฮะ จะลงไม่เป็นควบคุมแรงตัวเองไม่ได้ นี่นะครับแต่ว่าเขาเห็นผมเขาก็เลย บินวนนะครับ ถ้าเขาบินไปไกลเราต้องเรียกเขากลับมานะนี่เห็นไหมจะลงแต่ลงไม่ได้ มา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 แล้วฮะทุกคน นี่ก็คือ อาการปกติของนกเพิ่งหัดบินไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ไหนก็จะประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวดูครั้งที่สามฮะ โอเคครับนกค็อกคาเทลปล่อยบินครั้งที่สามรอบนี้เอาน้องมาด้วย ไป ไป ไปมั่วเลยไปมั่วเลย นี่คือ นกค็อกคาเทลที่เพิ่งปล่อยนกค็อกคาเทลที่เพิ่งปล่อยบินนะทุกคน ก็จะบินไม่ค่อยเป็นเรื่องปกติฮะ ลงตรงกลางตัวหนึ่ง ลงกับมือผมตัวหนึ่ง ไปอีกแล้ว ต้องคอยดูไว้ฮะถ้าไปไกลต้องเป่านกหวีดเรียกเพราะว่าเขาโดนฝึกมาแล้วแต่เขาแค่ยังไม่ชำนาญในการบินเฉยๆเขายังควบคุม แรงบินไม่ได้แล้วก็ควบคุมทิศทางไม่ได้ ผมมัวแต่พูดไงขึ้นต้นไม้แล้วทุกคน <laughs> โอเคเดี๋ยวเราต้องเอาเขาลงจริงๆถ้ามันบินไปอย่างเงี้ยคือถ้าผมเป่านกหวีดอะมันก็จะหันกลับมาแต่ผมมัวแต่พูดมาละ มาแล้วหนึ่งตัวมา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  อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวก็คงลงไม่ยากครับทุกคน ทางนี้มาแล้วเห็นไหมพอผมเป่านกหวีดหันมาทุกคน ตรงนี้อยู่ใกล้ต้นไม้ทุกคนต้องไปไกลต้นไม้หน่อยแต่ว่าโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาลงไม่น่ายากเดี๋ยวเก็บตัวนี้ก่อนนะ อีกตัวหนึ่งต้องใช้ไม้สอยนะถึงไหมอะไม้ถึงไหม ค่อยๆเขี่ยนะอย่าเขี่ยแรงเดี๋ยวมันเจ็บ หอมมาแล้วหอมมาแล้วมามามาหอมมา หอมมาหอมมาแล้ว เนี่ยบินลงมาตรงนี้สิจะบินไปไหน หอมมาแล้วมาลงแล้วอ่ะ เห็นไหมเห็นไหมมันพยายามจะลงมันลงไม่เป็นมาเมื่อกี้จะเกี่ยวมือแต่เกี่ยวไม่ได้ ตกแล้วเก็บก่อนเลย มามามาอีกตัวหนึ่งมาอ้าวบินไปด้วยกันอีก มา มาทางนี้ลงมามาเร็วมา มามามา มาแล้ว <laughs> เฮ้ยไอตัวไอหัวหอมมันหลุดมืออะ มาแล้วมามามา หอมมาแล้วหอมมาแล้ว มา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 เออเออมาแล้ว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 มาหอมมา หอมมาแล้ว มามามาลงทางนี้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  <coughs> ร่อนละร่อนละ
何
เก่งโอ้ ยลงตะกระแทกเลย กระแทกเลยโอ้หอมลงไม่เป็น มามาอีกตัวหนึ่งมา เปิดใส่เปิดใส่เลย อีกตัวนึงเปิดใส่เลย มันยังบินไม่ค่อยเป็นไงต้องฝึกบินสองที
โอ้โห